พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง อย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงนี้รายการของเราได้นำเสนอเรื่องราวค่อนข้างที่จะหนักสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคุณผู้ฟังเพราะว่าในจดหมายฝากของท่านยอห์นในฉบับที่หนึ่งฉบับที่สองฉบับที่สาม ที่เราได้ศึกษาร่วมกันนั้น เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจประการหนึ่งนั่นก็คือว่า ท่านยอห์นได้เขียนจดหมายฉบับนี้ขึ้นมาท่านต้องการอยากจะตักเตือนแก้ไขป้องกันไม่ให้สมาชิกในคริสตจักรต้องหลงไป กับคำสอนเทียมเท็จหรือแนวคิดแปลกๆที่เข้าสู่สังคม ที่เข้าสู่คริสตจักรใน เวลานั้นนะครับเพราะว่ามีพี่น้องสมาชิกหลายคนในคริสตจักรยุคนั้นต้องสูญเสียความเชื่อต้องหลงไปกับคำสอนที่ถือได้ว่าท่านยอห์นได้บันทึกเอาไว้นะครับว่าเป็นเหมือนกับผู้ที่ต่อต้านพระคริสต์ผู้ที่ขัดขวางพระคริสต์เป็นศัตรูของความเชื่อ นั้นค่อนข้างที่จะรุนแรงมากเลยทีเดียวดังนั้นเรื่องราวที่ผมได้พูดได้คุยแล้วก็ได้แบ่งปันใน สองสาม ตอนที่ผ่านไปนั้นอาจจะหนักไปรุนแรงไปอย่างไรก็ต้องขอกราบอภัยนะครับเพราะว่า เนื้อหาของพระคำของพระเจ้าเป็นไปอย่างนั้นจริงๆและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆซึ่งผมพยายามที่จะพูดให้เราทั้งหลายได้คิดได้กลับมาใคร่ครวญว่าจริงๆเราเป็นสาวก ที่พระเจ้าทรงพอพระทัยแล้วหรือยังเราเป็นคนหนึ่งที่ ได้ปฏิเสธความเชื่อหรือปฏิเสธการที่จะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าและเราเองเป็นตัวปัญหาในการก่อกวนสร้างให้เกิดความแตกแยกสร้างให้เกิดความเข้าใจผิดในท่ามกลางพี่น้องผู้เชื่อทั้งหลายในคริสตจักรของเราในชุมชนในกลุ่มระหว่างพี่น้องคริสเตียนด้วยกัน บางทีมันก็เกิดขึ้นได้เราพูดพลั้งเผลอ พูดออกไปในบางสิ่งบางอย่างก็จะทำให้หลายคนต้องมีความรู้สึกไม่สบายใจหรือบางครั้งเราเองก็มีความรู้สึกมีความคิดเห็นที่แตกต่างไปเราก็นำเสนอความคิดเห็นอะไรที่เราไม่แน่ใจไม่รู้จริงก็ใส่ข้อมูลผิดๆไปยังคริสตจักรไปยังผู้เชื่อ ซึ่งเราต้องเข้าใจนะครับว่าเสรีภาพในการนับถือศาสนาในการที่จะถือศาสนาต่างๆในประเทศไทยนั้นถือได้ว่าเป็นไปตาม ธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญได้ให้สิทธิ ทุกคนที่จะมีสิทธิ์ในการเลือกนับถือศาสนาซึ่งคริสเตียนก็อยู่ในส่วนนั้นเราจึงเห็นว่ามีลัทธิมากมายเหลือเกินมีองค์กรมีมิชชั่นมีอาสาสมัครที่สอนในรูปแบบต่างๆเข้ามาในประเทศไทยค่อนข้างเยอะมากเลยซึ่งผมอาจจะถือได้ว่ายุคนี้สมัยนี้เมืองไทยก็เป็นศูนย์รวมของลัทธินิกายความเชื่อการปฏิบัติที่แตกต่างหลากหลายค่อนข้างมากที่มีอยู่ในประเทศไทยนะครับไม่ว่าคนเหล่านั้นเขาจะมาด้วยความหวังดีอย่างไรก็ตามแต่ว่าเราเห็นบางทีบางเรื่องคำสอนก็ได้ผิดเพี้ยนไปไม่ตรงตามความคิดตามหลักที่เราได้ศึกษาในพระคำของพระเจ้าที่ถูกต้องยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นองค์กรมิชชั่นต่างๆมาใหม่มีทุนเยอะยังมีไฟแรงมีทรัพยากรมากมายก็จ้างนักดนตรีจากคริสตจักรนี้มาเล่นดนตรีให้ในการนมัสการออกค่าเดินทางให้พี่น้องสมาชิกมีการออกรับสมาชิกมีการเลี้ยงอาหารกลางวันมีการดูแลให้ทุนการศึกษามีการหยิบยื่นข้อเสนอในการที่จะให้โอกาสในการไปเดินทางไปต่างประเทศหรืออะไรพวกนี้คุณผู้ฟังครับหรือมีงานมีการทำมีสิ่งต่างๆมากมายซึ่งแตกต่างจากคริสตจักรที่ไม่ได้มีทรัพยากรเพียงพอเหล่านั้นก่อนนมัสการพระเจ้าตามมีตามเกิดมีการถวายทรัพย์ของพี่น้องในคริสตจักรดังนั้นการขับเคลื่อนด้วยทรัพยากรต่างๆในคริสตจักรที่มีอยู่นั้นก็เป็นไปด้วยความจำกัดจำเขี่ยในเรื่องของงบประมาณก็ไม่สามารถที่จะไปแข่งขันกับมิชชั่นองค์กรใหม่ๆที่เข้ามาซึ่งมีทรัพยากรเพียบเลยดังนั้นก็เป็นเหตุให้สมาชิกหลายคนก็ถูกดึงตัวไปร่วมกับคริสตจักรกับองค์กรใหม่ๆอันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรื่องของการแย่งลูกแกะแย่งสมาชิกแย่งผู้รับใช้ในท่ามกลางวงการคริสเตียนในเมืองไทยเราก็มีกันเยอะแยะนะครับเหตุการณ์ที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะครับ สำหรับจดหมายของอาจารย์ยอห์นฉบับที่หนึ่งฉบับที่สองฉบับที่สามนั้นนะครับเป้าหมายหลักๆที่ผมได้พูดไปนั้นก็คือต้องการอยากจะปกป้องความเชื่อของพี่น้องสมาชิกรักษาพี่น้องสมาชิกเอาไว้ ไม่ให้ถูกชักจูงไม่ให้ถูกหลอกด้วยคำสอนเทียมเท็จต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่พวกเขาปฏิเสธว่ามนุษย์ไม่ได้เป็นคนผิดคนบาปและปฏิเสธว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ไม่ได้ทรงสภาพมนุษย์ที่แท้จริงและนอกจากนี้ก็ยังมีคำสอนบางกลุ่มที่เข้ามาว่ากลุ่มของพวกเขานั้นบริสุทธิ์ไม่มีมลทินจึงไม่สามารถที่จะร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องในคริสตจักรได้เพราะพวกเขายังอยู่ในความบาปดังนั้นก็จึงมีการแยกตัวออกไปนมัสการรับประทานอาหารด้วยกันและกระทำศาสนกิจร่วมกันโดยที่ปฏิเสธคริสตจักรเดิมโดยที่ปฏิเสธพี่น้องผู้เชื่อคนอื่นๆซึ่งนำความแตกแยกให้เกิดขึ้นในวงกว้างระหว่างพี่น้องคริสเตียนร่วมกัน ดังนั้นอาจารย์ยอห์นจึงได้มีการเขียนจดหมายฉบับนี้ค่อนข้างรุนแรงว่ากล่าวตักเตือนและมีการตำหนิกลุ่มผู้สอนเทียมเท็จเหล่านั้นซึ่งผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะครับว่าผู้รับใช้พระเจ้าจำเป็นที่จะต้องลุกขึ้นมาปกป้องความเชื่อปกป้องคริสตจักรเอาไว้ด้วยความกล้าหาญโดยที่ไม่เห็นแก่หน้าผู้ใดนะครับถ้าหากว่ามีการแย่งลูกแกะก็ดีถ้าหากว่ามีการสอนเทียมเท็จก็ดีสมาชิกที่เคยอยู่กับเราออกไปแล้วก็กลับมาหลังบ้านสมาชิกมาเยี่ยมเยียนชักจูงให้ไปร่วมกับโบสถ์ของพวกเขาเอาอามิสสินจ้างมาให้นำสิ่งนู้นสิ่งนี้มาให้พยายามเข้ามาในช่วงเวลาที่ครอบครัวสมาชิกมีวิกฤตในปัญหาต่างๆก็เข้ามาแทรกแซงสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราในฐานะผู้รับใช้พระเจ้าในฐานะพี่น้องที่เป็นผู้นำในคริสตจักรถ้าเราได้พบได้เจอเราต้องกล้าที่จะตำหนิและกล่าวตักเตือนด้วยความรักที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นในชุมชนในคริสตจักรที่อยู่รอบๆในพื้นที่ของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันนั้นนะครับ อยู่ในพระธรรมยอห์นฉบับที่หนึ่ง ในบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อหกนะครับ พระธรรมยอห์นฉบับที่หนึ่งบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อหก มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ท่านที่รักทั้งหลายอย่าเชื่อทุกๆวิญญาณแต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะว่ามีผู้เผยพระวจนะเท็จจำนวนมากได้ออกมาในโลก พวกท่านก็จะรู้จักพระวิญญาณของพระเจ้าโดยข้อนี้ คือวิญญาณทุกดวงที่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาเป็นมนุษย์ วิญญาณนั้นก็มาจากพระเจ้า และวิญญาณทุกดวงที่ไม่ยอมรับพระเยซู วิญญาณนั้นก็ไม่ได้มาจากพระเจ้า วิญญาณนั้นแหละเป็นศัตรูของพระคริสต์ ซึ่งพวกท่านได้ยินว่าจะมาและขณะนี้ก็อยู่ในโลกแล้ว ลูกทั้งหลายเอ๋ย ท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้า และชนะพวกเขาแล้ว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่านยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก พวกเขาเป็นฝ่ายโลกเพราะเหตุนี้เขาจึงพูดตามโลกและโลกก็เชื่อฟังเขา ส่วนเราอยู่ฝ่ายพระเจ้า ผู้ที่รู้จักพระเจ้าก็ฟังเรา และผู้ที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายพระเจ้าก็ไม่ฟังเรา ดังนั้นเราจึงรู้จักวิญญาณของความจริงและวิญญาณของความเท็จ คุณผู้ฟังครับแนวคิดคำสอนเทียมเท็จที่เข้าสู่คริสตจักรในสมัยของอาจารย์ยอห์นนี้นะครับก็แทบจะไม่มีความแตกต่างอะไรมากมายนักกับเรื่องราวของลัทธิคำสอนเทียมเท็จที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้ครับ ทั้งนี้เพราะว่าเราจะเห็นผ่านทั้งสื่อมีเดียสื่อโซเชียลต่างๆที่มีการพัฒนาการมีการใช้เป็นหลักในการสื่อสารนำเสนอสอนความคิดแนวคิด ในด้านความเชื่อที่แตกต่างหลากหลายมาสู่ผู้คนซึ่งทุกคนก็สามารถเข้าถึงได้และสามารถที่จะถูกชักจูงได้ถ้าไม่ระมัดระวังตัวเองในการเลือกฟังไม่ระมัดระวังในการเลือกที่จะเข้ากลุ่มคำสอนต่างๆนะครับ ยิ่งผู้เชื่อที่มีความเชื่อยังไม่เข้มแข็งยังไม่มีพื้นฐานด้านพระวจนะธรรมของพระเจ้าก็อาจจะถูกชักจูงถูกล่อลวงให้หลงไปเชื่อกับกลุ่มที่สอนเท็จต่างๆได้โดยไม่รู้ตัวนะครับซึ่งถ้าคนที่พี่น้องคริสเตียนที่เติบโตในทางของพระเจ้าเป็นผู้ใหญ่เพียงพอเขาก็จะมีภูมิคุ้มกันจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เขาได้เรียนรู้ที่ได้สะสมไว้ในชีวิตเขาก็สามารถที่จะยืนหยัดปกป้องความเชื่อเอาไว้อีกทั้งก็ยังเป็นคนที่ช่วยปกป้องผู้เชื่อที่อ่อนแอกว่าไม่ให้ถูกชักจูงไม่ให้ถูกล่อลวงไปเชื่อในลัทธิที่สอนผิดเพี้ยนไปจากพระคำของพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับและในจดหมายฝากของอาจารย์ยอห์นวันนี้ที่เราได้อ่านไปนะครับท่านได้เริ่มต้นจดหมายฉบับนี้ว่าท่านที่รักทั้งหลายอย่าเชื่อทุกๆวิญญาณแต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะว่ามีผู้เผยพระวจนะเท็จจำนวนมากได้ออกมาในโลก คุณผู้ฟังครับจากคำตักเตือนของอาจารย์ยอห์นนี้สามารถที่จะใช้เป็นคำตักเตือนที่มาถึงพวกเราในปัจจุบันนี้ด้วยว่าอย่าไปหลงเชื่อทุกสิ่งที่เราได้อ่านหรือได้ยินได้ฟังได้เห็นผ่านสื่อต่างๆผ่านการชักจูงผ่านการแนะนำในช่องทางต่างๆนะครับผมจึงอยากจะขอใช้คำพูดของอาจารย์ยอห์นมาแนะนำว่าอย่าเชื่อทุกวิญญาณทุกคำสอนแต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นคำสอนนั้นว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่คุณผู้ฟังครับถ้าเรารู้จักวิธีการพิสูจน์รู้จักวิธีการตรวจสอบวิญญาณคำสอนต่างๆที่เราได้ยินได้ฟังได้พบได้เจอเราก็สามารถที่จะยืนหยัดตั้งมั่นคงในความเชื่อได้นะครับ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นปัญหาในคริสตจักรที่อาจารย์ยอห์นเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาอยู่ด้วยเช่นเดียวกันมีการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ในรูปแบบต่างๆที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริงในเวลานั้น และก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหลายคนพบว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นคำสอนใหม่ๆแต่สำหรับท่านยอห์นเรียกร้องให้มีการทดสอบให้มีการพิสูจน์เป็นอันดับแรกว่าอย่าเชื่อคนที่มาพูดมาชักจูงทุกๆคนไม่ว่าจะดูมีเหตุผลน่าเชื่อถือแค่ไหนก็ตาม จงฟังพวกเขาอย่างระมัดระวัง เพราะเขาอาจจะกลายเป็นศัตรูของพระคริสต์ก็ได้ และนอกจากนี้เราสามารถพิสูจน์คำสอนเทียมเท็จได้อีกประการหนึ่งว่าพวกเขาสอนและพวกเขาเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นทั้งพระเจ้าและทรงเป็นมนุษย์แท้อย่างสมบูรณ์แบบหรือเปล่าไม่ใช่จะเชื่อแค่ในด้านที่พระเยซูคริสต์ทรงฤทธิเดชมีอำนาจเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงด้านเดียวเท่านั้นแต่ไม่เชื่อในพระลักษณะของพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นมนุษย์แท้เหมือนที่หลายๆคนได้มองข้ามเรื่องนี้ไปนะครับ สำหรับพวกเราแล้วพระวิญญาณของพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ในเรานั้น ยิ่งใหญ่กว่าทุกคนที่อยู่ในโลกนี้ และวิธีที่ดีที่สุดก็คือให้เรารู้จักพระเจ้าและฟังอัครสาวกของพระเยซู ซึ่งท่านยอห์นได้บอกว่าอัครทูตที่มาจากพระเจ้า ซึ่งแน่นอนสิ่งนี้จะได้ช่วยให้เรามองเห็นวิญญาณแห่งความเทียมเท็จและแยกแยะออกได้ว่าสิ่งใดเป็นวิญญาณเท็จและเป็นวิญญาณแท้ และนอกจากนี้สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเมื่อเรารู้ว่าผู้ที่เข้ามา พยายามชักจูงพยายามสอนในเรื่องราวต่างๆที่ไม่ถูกต้องนั้นแทนที่เราจะไปตอบโต้อย่างรุนแรงถ้าเราไม่มั่นใจถ้าเราไม่แน่ใจให้เรามาคุยกับผู้รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรปรึกษาขอคำแนะนำขอคำอธิษฐานและพิจารณาค้นหาคำถามคำตอบต่างๆจะอยู่ในพระคัมภีร์เพื่อที่จะช่วยปกป้องวิญญาณจิตของเราเอาไว้ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของสิงโตหรือซาตานที่จะคอยตะครุบกัดกินวิญญาณจิตของเรานะครับ และนอกจากนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องให้เกียรติผู้รับใช้พระเจ้าเชื่อฟังผู้เลี้ยงแกะที่พระเจ้าประทานให้มาดูแลลูกแกะของพระองค์ในคริสตจักรเพื่อที่จะได้รับการปกป้องให้พ้นจากสุนัขป่าสุนัขจิ้งจอกหรือสิงโตหรือสัตว์ร้ายที่จะมากัดกินวิญญาณจิตของเราดังนั้นคนเหล่านี้เป็นผู้ที่พระเจ้าเจิมให้ดูแลเราเราต้องให้เกียรติแก่ผู้ที่รับเจิมจากพระเจ้าคนเหล่านี้จะต้องไม่ลำบากใจในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าในการดูแลคริสตจักรในการกระทำพันธกิจของพระเจ้าเรามีทางใดที่จะหนุนเสริมพี่น้องผู้รับใช้ผู้นำในคริสตจักรได้ให้เราทำสุดกำลังของเราในส่วนของเราเพื่อให้คนเหล่านี้มีสันติสุขและมีกำลังที่จะสอนเลี้ยงดูลูกแกะของพระเจ้าให้เข้มแข็งตลอดไปได้นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ข้าไม่รู้ว่าเหตุไรพระเจ้าแสดงพระคุณปลาลา เหตุไร ที่พระเยซูยอมไถ่ล้างใจ ข้าให้สะอาด แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อ และเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ จนถึงกาลละวันนั้นได้ ข้าไม่รู้ว่าพระองค์ทรงให้ความเชื่อแก่ข้าอย่างไร เหตุไร เมื่อเชื่อพระธรรมโอวาทจึงได้ความสุขยิ่งใหญ่ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อ และเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ จนถึงกาลละวันนั้นได้ ไม่รู้ ว่าพระวิญญาณดลใจให้ข้า เห็นบาปอย่างไร หรือเมื่อ อ่านคำตรัสของพระองค์จึงเกิดความไว้วางใจ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อ และเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ จนถึงกาลละวันนั้นได้ ไม่รู้ว่าเมื่อใดสาเด็จมาเวลา เช้าสายบ่ายเย็น หรือข้า ต้องถึงความมรณะหรือได้ พบใน เวหา แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อ และเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธิ์อาจ รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์จนถึงกาลละวันนั้นได้ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อ และเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธิ์อาจรักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ จนถึงกาลละวันนั้นได้